สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะผมก็มีลูกค้าที่จะมาอบรมในคอร์สสำนักงานบัญชีกับเราเนี่ยก็คือฝึกงานในสำนักงานบัญชีอีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งท่านนี้นะอายุสี่สิบแล้วอะตอนแรกผมไม่รู้ผมนึกว่าเด็กๆแล้วกันเขาเข้ามาคุยยาวเลยกับคุณเปิ้ลแต่ผมไม่ได้อ่านผมบังเอิญมาอ่านในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเขาบอกงี้ครับ
ค่ะ
รบกวนอีกนิดนะคะคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีถ้าคิดจะเปิดสำนักงานบัญชีเองเป็นคอร์สที่เหมาะสมไหมคะ
อื
นี่คุณเปิ้ลก็มาตอบเลยเหมาะสมค่ะแต่อาจจะต้องเรียนเพิ่มในส่วนการปิดงบและฝึกต่อไปนะคะเขาก็มาถามต่อว่าสอบถามเพิ่มอีกค่ะถ้าเรียนที่นี่แล้วเปิดสำนักงานบัญชีแล้วสามารถส่งงบมาให้ที่เยลโล่สอบบัญชีได้ไหมตอนนี้ผมมาตอบแล้วคุณเรียนจบสามเดือนเปิดสำนักบัญชีเร็วไปครับคือผมก็เลยจะบอกว่าแค่เพียงสามเดือนเท่านั้นจะมาเปิดสำนักบัญชีมันเร็วไปถ้าจะส่งงบมาให้เราเซ็นทำได้แต่เราจะต้องรู้ก่อนว่าคุณทำได้จริงจริงไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ม จริงค่ะ
จริงนะเพราะงานบัญชีเนี่ยคุณรู้แล้วคุณจะต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆมันไม่จบทันทีครับถูกไหม
อืม ถูกค่ะ
อ่าเขาก็เข้ามาต่อนะฮะวันที่สิบสองเรียนจบบัญชีมสทมาค่ะแต่ไม่มีประสบการณ์ เลยคิดว่าอยากจะเรียนคอร์สฝึกงานเพื่อให้สามารถทำบัญชีได้จากเอกสารจริงค่ะอาจารย์คิดว่าตอบโจทย์ไหมคะหรือควรรอคอร์สอื่นๆค่ะรบกวนแนะนำด้วยนะคะผมก็เลยบอกว่าตอบโจทย์มากครับถ้าคุณมีเวลามาเรียนมันจะคุ้มกับคุณไปตลอดชีวิตมีหลายคนอยากเก่งอยากทำงานเป็นแต่ไม่รู้จัก Yellow มีหลายคนรู้จัก Yellow แต่ไม่รู้จักคอร์สนี้อ่า คอร์สนี้ยอดเยี่ยมมากนักศึกษาจบใหม่ควรมาเรียนเพื่อเป็นบันไดก้าวแรกที่สำคัญไม่ใช่ ใครที่จะได้โอกาสนี้
อืม
ถูกไหมถ้าเกิดคุณไม่เจอคุณก็ไม่ได้รับโอกาสนี้
มา ไม่ใช่แค่ว่าไม่เจอเท่านั้นนะคะ บางคนก็มาเจอในวันที่ ที่สายไปแล้วนะคะอาจารย์
<laughs> ใช่
เพราะว่าคอร์สบางคอร์สเราเปิดแค่เพียงครั้งเดียว แล้วเราก็ไม่เคยเปิดอีกเลยนะคะได้เจอกันในห้องเรียนจริง
ครับ
ๆ บางคนอยากมาเจอในห้องเรียนจริง ๆ แต่ไม่มีโอกาส เพราะต้องไปเรียนออนไลน์เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าแต่ต้องทุ่มเทเวลาถึงสามเดือนเพื่อเปลี่ยนตัวเองเสียเงินค่าเรียนและค่ากินอยู่แต่มันคุ้มค่าที่ไม่ต้องไปคำหาเองอ่ะผมบอกเงี้ยนะคุณเคยลงคอร์สนักปราชญ์แล้วใช่ไหมครับคือผมไปย้อนดูในอดีตอ้าวเขาเคยมาลงคอร์สนักปราชญ์แล้วเคยเรียนทั้ง ภาษีเคยเรียนทั้งเอ็กเพรสเคยเรียนทั้งปิดบัญชีผมไปดูเขาไงอ้าวเคยมาเรียนแล้วนี่จะมาเรียนคอร์สนี้ทำไมนะผมก็ถามเขาคุณอาจได้ความรู้แต่คุณไม่เคยลงมือทำจริงอ่ะถูกไหม
อา อะฮะ
คุณมาเรียนในคอร์สออนไลน์หรือมาเรียนอบรมสดก็ตามคุณก็แค่ได้ความรู้แต่คุณยังไม่เคยปฏิบัติจริง เขาก็บอกว่าใช่ค่ะแต่อยากได้ลงมือทำในสถานที่จริงผมบอกใช่ครับ เขาบอกว่าใช่ค่ะไม่มีความมั่นใจค่ะผมก็บอกว่าคุณคิดถูกแล้วงานบัญชีคืองานปฏิบัติถูกไหม
ถูกค่ะอาจารย์
เขาก็บอกว่าอาจารย์แนะนำแบบนี้ก็ตัดสินใจ ได้แล้วค่ะต้องโอนเงินมัดจำใช่ไหมคะแล้วเดือนกรกฎาคมจะดูอีกทีเรื่องสถานการณ์โควิดใช่ไหมผมบอกใช่ครับ เขาบอกว่าค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยรบกวนขอรายละเอียดการโอนเงิน ก็โอนเงินมาให้เลยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ตอนนี้และอายุสี่สิบแล้วคุณคิดดูคนอายุสี่สิบแล้วอ่ะแต่เขาต้องการเปลี่ยนตัวเองจบบัญชีมาด้วยแต่ว่าไม่เคยปฏิบัติไงเขาก็เลยคิดว่าคอร์สนี้มันคุ้มอ่ะ เขาก็เลยบอกว่า อาจารย์สอนได้เลยนะคะพร้อมเรียนรู้ใหม่ สี่สิบปีพร้อมเรียนรู้ใหม่ด้วยผมก็เลยบอกว่าอ๋อครับไม่จำกัดอายุขอแค่เพียงตั้งใจเท่านั้นเขาบอกว่าขอบคุณค่ะตอนแรกเรียนบัญชีเพื่อมีความรู้ในธุรกิจแต่พอเรียนไปแล้วอยากมีความรู้มากขึ้นอยากทำ
อืม
จริงได้ ก็คือพอเรียนบัญชีแล้วหลงไหลมันอยากทำได้จริงแล้ว
ค่ะ
เพราะเรียนจบมาก็ยังเป็นทฤษฎีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันก็ต้องมาฝึกในการปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ คือคอร์สอันนี้เพิ่มเติมเนาะจากที่พูดคุยกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ
ครับ
ก็เอ่อในหลายๆคนค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะมาลงเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้ ก็อย่างที่เจี๊ยบพูดในอีกคลิปอื่นนะคะ ว่าการลงเรียนจริงแล้วเนี่ย แม้จะเป็นคอร์สเรียนระยะสั้นที่พาปฏิบัติจริงในคอร์สอยู่แล้ว หากคุณไม่นำไปปฏิบัติต่อมันก็ไร้ซึ่งความหมายค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะลืม
ครับ
ดังนั้นการที่จะทำให้ได้ต้องทำให้จนเกิดทักษะ เมื่อเกิดทักษะแล้วคุณจะไม่ลืมค่ะ คุณจะ มันจะติดตัวคุณไปตลอด
เกิดทักษะคือการทำซ้ำบ่อยๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอไปอยู่ในสำนักงานบัญชีไอ้บินแบบเนี้ยมันก็จะมาบ่อยๆแล้วคุณก็ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำ คุณก็จำมันได้โดยปริยาย
ค่ะ ใช่ค่ะ หลายคนค่ะ เรียนไปแล้วลืม สาเหตุของการลืมคืออะไร การที่คุณเนี่ยมาถูกบังคับให้เรียนในคอร์สระยะสั้นแค่เพียง สองวัน ห้าวัน หลังจากนั้นไม่มีใครบังคับคุณและ คุณก็จะไม่ไปทำงานต่อแล้ว เพราะมันอาจจะไม่ตรงสายซะทีเดียว หรือคุณยังทำอาชีพอื่นควบคู่กันอยู่นะคะ คุณไม่ได้ทำอาชีพบัญชีโดยตรง แต่สำหรับคอร์สนี้มันเหมือนคอร์สอุทิศเวลาเลยนะ
อืม
ให้มาอยู่ในคอร์สนี้และบังคับให้คุณต้องมาทุกวันเลยนะ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เหมือนคุณเป็นพนักงานคนหนึ่งเลย และเกิดการทำซ้ำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆในสำนักงานบัญชี คุณจะมองเห็นภาพที่ซ้ำกันถึงสามเดือนเลย
ครับ
นะคะ ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาเข้างานนะ ก็คือเวลา แปดโมงครึ่งเลยนะคะ
อืม
จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงานเลย จะเป็นลักษณะนี้เป็นการใช้ชีวิตในสำนักงาน คุณจะเรียนทั้งทฤษฎีควบคู่ไปกับการทำงานด้านปฏิบัติ
ครับ
นะคะ ในสำนักงานบัญชีเป็นคอร์สที่คุ้มมากๆ แต่ ในส่วนตัวเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบมองว่าคอร์สนี้ไม่ได้แพงเลยค่ะสามเดือนนะคะ
ไม่แพง
แค่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่สิ่งที่แพงคืออะไรรู้ไหมคะ
เวลา
เวลา <laughs> เพราะหลายคนค่ะไม่มีเวลามาเรียน ดังนั้นถ้าคนเป็นคนหนึ่งเลยนะที่
ที่มีโอกาส
ที่มีโอกาสและตัดสินใจแล้วว่าจะอุทิศเวลามาให้กับคอร์สนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ
ถ้าเป็นผมนะผมทำนะผมเป็นคนค่อนข้างบ้าผมอยากจะเป็นอะไรผมต้องทำให้ได้ ผมเคยทำงานหนึ่งปีแล้วไม่มีเงินเดือนเลย ผมก็เคยทำมาแล้วนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนนะแต่ละคนก็มีเงื่อนไขไม่เท่ากัน ท่านนี้อาจจะท่านที่มีเวลาไงเพราะทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
แต่บางท่านเนี่ยรู้นะว่าคอร์สเราดี รู้นะว่าคอร์สของเราไม่แพง แต่ว่าฉันทำงานประจำอ่ะมันก็มาไม่ได้ไง
โอกาสไม่เหมาะ
โอกาสไม่เหมาะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันแหละผมว่า
ใช่ค่ะ และก็อยากจะขอเตือนนะ อันนี้คือคำเตือนสำหรับใครที่คิดว่ามาบ้างไม่มาบ้าง อย่ามาเลยค่ะ เสียเงินเปล่าประโยชน์ มันต้องมานะคะ
ใช่ ใช่
มาเท่านั้นมาทุกวันยิ่งดีเลย จะมาวันเว้นวันมาบ้างไม่มาบ้าง
อืม
ไม่ขอแนะนำเพราะมันจะไม่เกิดทักษะค่ะ ระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยก็ถือว่าสั้นมากๆเลยแป๊บเดียวก็หมดเดือนแล้วนะคะ การที่คุณเนี่ยไม่มาทำให้มันเกิดทักษะสุดท้าย คุณก็แค่รู้แต่ไม่มีความมั่นใจสักทีหรอกค่ะ ในการทำงาน
เหมือนที่เขาบอกว่าความรู้มันหาได้อินเทอร์เน็ตเยอะมาก แต่ไอความรู้นั้นมันไม่มีความรู้ที่ไหนเลยในอินเทอร์เน็ตมาเพิ่มทักษะให้คุณได้ถ้าเกิดคุณไม่มาปฏิบัติจริง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคุณต้องมาสร้างทักษะที่สำนักงานบัญชีเยลโล่ครับ แล้วก็ขอเฉพาะคนที่ตั้งใจจริงและพร้อมที่จะอุทิศเวลาอุทิศชีวิตกับมันในช่วงสามเดือน
ค่ะ
อย่าคิดว่าเป็นการเรียนรู้ คิดว่าเป็นอะไรที่มันมาท้าทายชีวิตคุณว่าคุณสามารถจะทำมันได้ไหม แล้วให้คิดว่าไอ้ความรู้ที่ได้มามันเป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้น แต่สิ่งที่คุณ ทำมันในช่วงสามเดือนและมาเรียนทุกวันนั้น เป็นการพิสูจน์ใจตัวเองฮะว่าคุณเนี่ยมันใจแข็งพอไหมที่คุณจะเปลี่ยนตัวเอง มันสะใจมากเลยนะที่พอผ่านสามเดือนนี้แล้วแล้วคุณเป็นคนใหม่
อืม
คุณจะไม่มีทางตกงานตลอดชีวิต เพราะไอ้ทักษะพอมันติดตัวเราแล้ว มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตแม้ว่าเราไม่ได้ใช้มัน เช่นการขี่จักรยานยนต์ หรือการขี่ จักรยาน หรือการว่ายน้ำคุณมีทักษะแล้วเพราะคุณเคยฝึกมาในช่วงเวลาหนึ่งแล้ว
อา
และคุณเป็นมันแล้ว
ค่ะ
ผ่านไปกี่ปีคุณก็ทำมันได้ ดังนั้นการมาเรียนในคอร์สนี้เป็นการสร้างทักษะและคุ้มค่ากับคุณไปตลอดชีวิต
อืม ใช่ค่ะ
ฟังมาถึงตอนนี้แล้วสนใจติดต่อมาเลยนะครับ รับอีกสามคนเท่านั้น ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี at yellow training ครับ และคุณ
ค่ะ
จะมาเรียนไหมคอร์สนี้
มาเรียนค่ะ
เอามาเรียน
<laughs>